ครับสวัสดีครับผมภาคภูมิภูมินายอำเภอหล่มสักครับวันนี้จะขออนุญาตนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องการขับเคลื่อนโครงการตามนโยบายของรัฐบาลและก็กระทรวงมหาดไทยในการ ขับเคลื่อนโครงการธนาคารขยะ ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ของอำเภอหล่มสักของเรานะครับซึ่งอำเภอหล่มสักของเราเนี่ยมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหมด 20 แห่งนะครับมีเทศบาลตำบล1แห่งและก็มีองค์การบริหารส่วนตำบลทั้งหมด 19 แห่งนะครับที่จะต้องเร่งดำเนินการและก็ร่วมกันขับเคลื่อน ในเรื่องของโครงการธนาคารขยะเพื่อให้เกิดเป็นรูปธรรม ครับสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ของอำเภอหล่มสักนะครับเราได้มีการขับเคลื่อนทุกๆอบทเลยแต่อยากจะนำเสนอครับในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลที่มีการขับเคลื่อนที่เป็นรูปธรรม นะครับและมีโครงสร้างการบริหารจัดการที่ ชัดเจนนะครับก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลบุ่งคล้านะครับมีรูปแบบคณะกรรมการมีโครงสร้างนะครับซึ่งเราได้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลบุ่งคล้าเนี่ยได้มีการจัดทำโครงการธนาคารขยะเนี่ยเป็นเวลามาถึง6ปีแล้วนะครับมีจำนวนสมาชิกเพิ่มมากขึ้น นะครับมีการบูรณาการมีความร่วมมือจากทุกภาคีเครือข่ายเลยไม่ว่าจะเป็นท้องที่ท้องถิ่นรวมถึงพี่น้องประชาชนเนี่ยก็เข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องของโครงการขยะธนาคารขยะในครั้งนี้นะครับแล้วก็มีการนำหลัก 3RS ใช้น้อยใช้ซ้ำ นะครับแล้วก็นำกลับมาใช้ใหม่นะครับให้พี่น้องประชาชนได้ตระหนักได้เห็นความสำคัญในเรื่องของการคัดแยกขยะด้วยนะครับแล้วก็รวมถึงเยาวชนก็ยังได้ประโยชน์จากโครงการธนาคารขยะขององค์การบริหารส่วนตำบลบุ่งคล้านี้ได้อย่างเป็นรูปธรรมได้เป็นอย่างดีและก็รวมถึงยังมีการ หน่วยงานภายนอกได้มีการมาศึกษาดูงานนะครับในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลบุ่งคล้าในรูปแบบของการ จัดการธนาคารขยะนะครับอันนี้ก็ต้องขอชื่นชมทางองค์การบริหารส่วนตำบลบุ่งคล้านะครับที่มีการจัดการได้เป็นอย่างดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับกระผมนายชัยนฤทธิ์สิงห์ทองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบุ่งคล้า ตำบลบุ่งคล้าได้ดำเนินการขับเคลื่อนธนาคารขยะตามนโยบายกระทรวงมหาดไทยและนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์กำหนดให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดการขยะมูลฝอยโดยดำเนินการตามหลักการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยดำเนินการกำจัดขยะมูลฝอยที่มีประสิทธิภาพและสร้างจิตสำนึกให้ประชาชนในการลดปริมาณขยะมูลฝอย จุดเริ่มต้นของการจัดการธนาคารวัสดุรีไซเคิล เดิมตำบลบุ่งคล้าได้บริหารจัดการขยะและสิ่งปฏิกูลตามอำนาจหน้าที่ โดยจัดให้มีรถบรรทุกขยะเพื่อรับบริการจัดเก็บขยะมูลฝอยขนทิ้ง แต่เนื่องจากปริมาณขยะนั้นมีมากขึ้น และขาดการคัดแยกขยะอย่างมีประสิทธิภาพ จึงนำมาซึ่งการจัดตั้งธนาคารขยะ โดยมีภาคประชาชนนั้นมีส่วนร่วมในการคัดแยกขยะรีไซเคิล นำหลักการของธนาคารมาประยุกต์ใช้ เพื่อให้สมาชิกได้มีการคัดแยกขยะต้นทางจากครัวเรือน นำขยะหรือวัสดุรีไซเคิลมาขายให้กับธนาคารของเรา และจัดสวัสดิการให้กับครัวเรือนที่เป็นสมาชิก
ผมกำนันรุจเพชรปทุมฝ่ายปกครองท้องที่ ได้มีการ ร่วมกับ ทางองค์การบริหารส่วนตำบล ในการ กำจัดขยะมูลฝอยที่ล้นในพื้นที่ตำบล โดยมีการรับสมัครมีการให้ความร่วมมือ โดยทาง วัด ทางโรงเรียน ทางส่วนราชการในพื้นที่ได้มีการจัดการแยกขยะรีไซเคิล เพื่อนำไป ขายส่วนหนึ่งนำไป ลงถังบำบัด และส่วนหนึ่งนำไปเป็นเศษอาหารให้กับ พวกสัตว์เลี้ยงต่างๆและมีการ ประชาสัมพันธ์แจ้งให้พี่น้อง ทั้งตำบลมาร่วมกันเป็นสมาชิก ในการกำจัดขยะในครั้งนี้ให้ ลดน้อยลง
ธนาคารขยะขององค์การบริหารส่วนตำบลบุ่งคล้า ก่อตั้งเมื่อปีพ.ศ. 2561 โดยมีวัตถุประสงค์ ให้พี่น้องประชาชนที่เป็นสมาชิกธนาคารขยะ มีส่วนร่วมในการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทางก็คือระดับครัวเรือน ตามหลัก 3R ก็คือใช้น้อยใช้ซ้ำ นำกลับมาใช้ใหม่ โดยมีรูปแบบของ สวัสดิการเป็นเงินฌาปนกิจศพนะครับ ในรอบปีที่ผ่านมาปี 2567 นะครับทาง ธนาคารขยะได้รับซื้อขยะจาก พี่น้องประชาชนที่เป็นสมาชิกธนาคารขยะของเรานะครับรวมน้ำหนักทั้งสิ้น 83,478 กิโลกรัม หรือประมาณ 83.4 ตันนะครับทำให้องค์การบริหารส่วนตำบลบุ่งคล้าลดภาระค่าใช้จ่าย ในการ บริหารจัดการขยะในส่วนนี้ และ อีกส่วนหนึ่งทางธนาคารขยะก็ยัง ช่วยให้ ชุมชนเป็นชุมชนคาร์บอนต่ำในการลดก๊าซเรือนกระจก ที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโลกร้อน
ปัจจัยแห่งความสำเร็จในการจัดตั้งธนาคารขยะขององค์การบริหารส่วนตำบลบุ่งคล้า หัวใจสำคัญคือ ความร่วมมือของประชาชนในพื้นที่ที่เกิดความสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม ประชาชนตระหนักและให้ความสำคัญในการคัดแยกขยะที่ต้นทาง และนำกลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด ภายใต้หลัก 3RS องค์การบริหารส่วนตำบลบุ่งคล้าได้ขยายผลไปสู่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลบุ่งคล้า เพื่อปลูกฝังการเรียนรู้ในการคัดแยกขยะจากต้นทาง การนำวัสดุเหลือใช้มาประดิษฐ์เป็นสื่อการเรียนการสอน การทิ้งเศษอาหารที่เหลือลงในถังขยะเปียก และนำไปเป็นปุ๋ยของพืช ในสวนเศรษฐกิจพอเพียง แหล่งเรียนรู้ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลบุ่งคล้า ในการจัดประสบการเรียนรู้ให้กับเด็กปฐมวัยอีกทางหนึ่งด้วย หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ธนาคารขยะขององค์การบริหารส่วนตำบลบุ่งคล้า จะเป็นต้นแบบที่ดี และดำเนินการให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพประสิทธิผล ส่งผลให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนและองค์กรสูงสุด และยั่งยืนตลอดไป